ช่วงเสน่ห์เมืองแปดริ้ว
ขอบคุณ F นะครับกับอาชีพเด็ดๆครับมาถึงช่วงผมกันบ้างเกริ่นตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับว่าเสน่ห์เมืองแปดริ้วหรือว่าฉะเชิงเทราครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาถึงที่นี่นะครับไม่ว่าจะแง่ของการเคารพสิ่งสักการะบูชา ไม่ใช่เฉพาะของคนแปดริ้วเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าเป็นที่รวมใจคนไทยทั้งประเทศก็ต้องที่นี่เลยนะครับนั่นคือวัดโสธรนั่นเองนะครับมากราบหลวงพ่อโสธรนะครับและคนที่จะเป็นไกด์พาเราไป วันนี้ไม่ว่าจะเป็นไหว้พระเที่ยวตลาดล่องเรือก็ต้องคนนี้เลยนะครับท่านผอจันยานั่นเองสวัสดีครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราขออนุญาตเรียกพี่จันเลย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันพาคุณผู้ชมไปด้วย
ใช่ใช่ใช่วันนี้เราดอกทั้งคู่
<laughs> เหมือนนัดเหมือนนัดนั่นเองนะครับผม
ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นแหล่งรวมใจเฉพาะคนแปดริ้วเนอะ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยทั้งประเทศ
ค่ะวัน
รวมถึงต่างชาติด้วย
ใช่วันนี้ที่เราเห็นเนี่ยบรรยากาศในวันนี้เป็นวันที่คนเยอะมากที่สุดก็คือวันอาทิตย์ใช่ใช่
ครับผมเห็นบอกว่าใช้เวลาก่อสร้างในการรวมใจจริงๆเนี่ย
เป็น เป็นเกือบสิบปีสิบกว่าปีนะคะ
ครับผม แล้วเสร็จจริงๆปีอะไรครับ
ก็พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับผม
นะคะอันนี้
วัตถุประสงค์ของการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่
อย่างที่ที่กล่าวไว้ว่าหลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ยเป็นพระศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนชาวไทยนะคะมีด้วยกันสามองค์สามพี่น้องนะคะก็ลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ลองตามน้ำมา
วันนี้พอ หลวงพ่อท่านลอยทวนน้ำมาแถวนี้นะคะก็นิมนต์ท่านมาประดิษฐานณที่นี้ ตรงนี้จะเป็นอุโบสถหลังเก่าเดิม
ครับ
นะคะเนื่องจากว่ามีประชาชนมากราบไหว้เยอะแล้วก็อุโบสถหลังเก่าทรุดโทรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระราชดำริให้สร้างอุโบสถขึ้นมานะคะเพื่อเพื่อให้สมกับ
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพุทธโสธรนะ
จริงๆแล้วมาที่นี่นอกจากมากราบไหว้มาสักการะนะครับยังมีกิจกรรมหรือว่ารอบๆแถวนี้ก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เราจะมีกิจกรรมล่องเรือเราก็สามารถขึ้นจากตรงนี้ก็ได้
งั้นวันนี้ต้องรบกวนพี่จันดีกว่าครับผมนะครับไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเราไปไงดีครับล่องเรือ
นะคะ ค่ะ ก็ อ่าเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อแล้วก็ไปล่องเรือกัน
ครับ โอเคงั้นไปเลยครับ
นะคะ ค่ะ
อย่างที่พี่จันบอกนะครับว่าอีกหนึ่งกิจกรรมเวลามาที่ฉะเชิงเทราก็คือหลังจากที่สักการะ
นี่ ค่ะ หลวงพ่อพุทธโสธรแล้ว
พุทธโสธรแล้วเรียบร้อยก็จะล่องเรือครับ
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าบรรยากาศที่แบบ ดูเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ริมน้ำนี่น้อยจังหวัดที่จะมีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วแม่น้ำสงบมากเลยเห็นไหม
ใช่ครับผมนะครับเขาก็จะเป็นบริการเรือเหรอครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะก็จะมีเรือบริการนะคะขึ้นที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะก็จะมีรอบอ่ามีบริการเฉพาะวันหยุดนะคะคือเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะที่
ครับ ครับ กิจกรรมก็คือจะล่องเรือมาตั้งแต่หลวงพ่อโสธรที่เราเห็นก็อยู่นู่นใช่ไหมครับ
ที่เรือผ่านใช่จากวัดโสธร อาจจะผ่าน นู่นนะคะเลยโค้งออกมา
เลยโค้งไปปุ๊บแล้วก็มา
โค้งออกมา
แล้วก็จะบรรยาย
มาทะลุนี่นะคะ
ซ้ายขวามีอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะค่ะก็จะผ่านผ่านที่เป็นค่าย ค่ายเขาเรียกว่าค่ายชอค่ายทหารชพันสอง
ครับ
นะคะเป็นทหารช่างตรงนั้นก็จะมีอาคารเก่า
อืม
เขาเรียกว่าอาคารไม้สักเก่าอายุร้อยกว่าปีจะเป็น
ครับ
ตำหนักเจ้าเมืองเดิมหรือเขาเรียกว่าตำหนักกรมหมื่นมรุพงศ์สิริพัฒน์
ครับ
นะคะเป็นชื่อของเจ้าเมืองผ่านจาก บ้านเจ้าเมืองหรือว่าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดณปัจจุบันเนี่ยก็จะมาผ่านตรงนี้ริมน้ำตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสวนมรุพงศ์สิริพัฒน์
ครับผม ครับผม
ตรงนี้เราก็จะเห็นกำแพงเมืองนะที่สร้างขึ้นตั้งแต่พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าท่าน้ำนะคะท่าน้ำริมฝั่งบางปะกงหน้าเมือง
อ่า
นะคะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เทศบาลได้ปรับปรุงภูมิทัศน์
ครับ
ตรงนี้นะคะถัดไปนี่นะคะเราก็จะถึงตลาดบ้านใหม่
อ่า
นะคะเป็นตลาดที่เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นตลาดที่รุ่งเรืองในอดีต
ครับอ่างั้นเดี๋ยวก็เราก็เหมือนล่องตามลำน้ำไปเรื่อยๆก็ไป
ค่ะ ค่ะล่องตามแม่น้ำ
ขึ้นที่
ตลาดบ้านใหม่
ตลาด แล้วเราก็จะต้องไปหาของรับประทานด้วย
ใช่ ในนั้นต้องบอกว่าอร่อยทุกอย่าง
<laughs> ครับผมนะครับอ่างั้นเราไปกันดีกว่าครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ล่องเรือมาจุดสุดท้ายก็คือจะมาที่ตลาดบ้านใหม่เนี่ยแหละ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมซึ่งตลาดแห่งนี้ก็จริงๆใช้คำว่าเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ
เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตนะคะเพราะว่าที่อยู่เนี่ยมันอาคารเก่าจริงๆอายุร้อยกว่าปี
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นชุมชนชาวบ้านที่ก็อยู่อาศัยจริงค่ะ
มีเป็นร้อยปีแต่ว่าแนวทางในการอนุรักษ์ฟื้นฟูนี่เริ่มต้นเมื่อไหร่ยังไง
ค่ะ ก็เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อย ประมาณ สี่สิบเจ็ด
ครับ
นะคะก็อย่างที่บอกว่ามัน มันเป็นตลาดที่ปิดเงียบทุกบ้านปิดหมดปิดประตูหมดเพราะว่าทุกคนไปทำงานข้างนอกแต่เนื่องจากว่ามันปิดเงียบเนี่ยตลาดมันก็จะซบเซาไปเรื่อยๆอ่าใช่ใช่ใช่
อืม อ๋อ อืม คือถ้าไม่มีคนขายของก็จะไม่มีคนมาซื้อของพอไม่มีคนซื้อของมันก็จะดูเงียบไปเอง
เงียบเหงาก็เลย คุณในชุมชนก็เลยประชุมกันว่าอยากจะฟื้นบรรยากาศสมัยเด็กๆขึ้นมาใหม่ใช่ใช่มาคุยกันว่าเราจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะแล้วก็เราใครมีอะไรดีๆเด็ดๆเนี่ยก็เอามาขายกัน
อ๋อเป็นไอเดียของพวกเขาเองด้วย อืม อืม
นะคะก็เลยกลับมากลับฟื้นมามีชีวิตขึ้นมาใหม่
เขาบอกว่าเป็นจุดเด็ด หลังจากที่ล่องเรือมาจุดสุดท้าย
ท่าเรือก็ขึ้นตรงบ้านป้าหนูเนี่ยแหละค่ะค่ะ
ครับผมแล้วก็ต้องมาปิดท้ายด้วยการกินข้าวบ้านป้าหนู <laughs> งั้น
กินข้าวที่บ้านป้าหนู ใช่
กวนพี่จันปิดท้ายดีกว่าครับว่าถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวอยากจะแวะเวียนมาตามวันนี้เหมือนล่องเรือตามเรามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาเส้นทางไหนสะดวกอะไรยังไงฝากนักท่องเที่ยวคุณผู้ชมทางบ้านเลยครับ
อ่าค่ะถ้าปกติมาฉะเชิงเทราเนี่ยมาง่ายอยู่แล้วแล้วก็ในทางรถก็มาเส้นสุวินทวงศ์หรือหรือว่าจะมาเส้นสามหนึ่งสี่ลงมอเตอร์เวย์มานะคะหรือว่ามาทางรถไฟแล้วก็ถ้าเรามาทางเรือเราก็ขึ้นเรือที่ตรงท่าวัดโสธร
ครับ ครับ
นะคะเรือก็จะมีบริการเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะก็คือ
ครับ
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงกับรอบบ่ายโมงนะคะ เรือก็จะมาจอดที่นี่ตุลาคม
ใส่ไว้ใน list รายชื่อเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองแปดริ้วนั่นเองนะครับขอบพระคุณมากครับพี่จันครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆรอคุณอยู่ครับ
ช่วงเสน่ห์เมืองแปดริ้ว
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ฉะเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
ขอบคุณ เอฟ นะครับกับอาชีพเด็ดๆที่นำมาฝากกันครับผมมาถึงเรื่องราวของมนต์เสน่ห์ของเมืองแปดริ้วหรือว่าฉะเชิงเทราครับจริงๆแล้วที่นี่ยังมีเสน่ห์อีกหลากหลายด้านนะครับที่หลายคนไม่เคยได้สัมผัสกันแต่รับรองว่าสัมผัสแล้วติดใจแน่นอนนี่คือเรื่องราวของมนต์เสน่ห์ทางด้านศิลปะวันนี้จะพาไปสัมผัสเรื่องของศิลปะในการปั้นดินปั้นทรายที่ฉะเชิงเทรามาคุยกับเจ้าของสถานที่เลยนะครับที่จะพาไปเราทำความรู้จักกับศิลปะด้านนี้พี่เต๋านั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีคนพูดถึงเยอะมากเลยที่นี่ครับว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ดึงดูดของฉะเชิงเทราครับผมจุดเริ่มต้นจริงๆทำไมถึงอยากทำคุ้มวิมานดินครับ
เราเป็นคนกรุงเทพอยากมีบ้านสวนเฉยๆ ก็เลยมาหาซื้อที่ใกล้ๆกรุงเทพจะได้วิ่งไปมาดูแลได้สะดวก
ครับผม
พอมาเริ่มสร้างบ้านเข้ามาเจอดิน ซึ่งตอนนั้นฝนตกและดินเหนียวมาก
ครับ
ไม่รู้จะทำไงก็เลยลองมาปั้นเล่นดู เอ้ยชักได้เรื่อง <laughs> ครับ
เริ่มต้นจากตัวเราเนี่ยแหละ
ก็เริ่มตรงนั้นเลย ใช่
งั้นแสดงว่าคอนเซ็ปต์ก็คือเจอด้วยความบังเอิญ
บังเอิญ
ครับผมมีการวางโครงการหรือแผนต่อยอดต่อเนื่องยังไงบ้างครับจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันแล้วมองในอนาคตยังไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้เราก็พยายามจะพัฒนาสินค้าของเรา คือเราก็เป็นผู้จำหน่ายผลิตและจำหน่ายด้วย แต่ว่าเป็นกิจกรรมเสริมในการที่ให้ คนทั่วไปมาได้ทำเองแล้วก็พยายามจะพัฒนาสินค้าของเราให้สามารถออกไปสู้กับตลาดข้างนอกได้นะฮะ
ครับ
แต่ว่าโดยฝีมือชาวบ้าน
อืม
เพราะเราเป็นโอท็อป
ครับ
เพราะเป็นฝีมือจริงๆ handmade ล้วนๆนะครับ
อืม handmade ครับผมนะครับหรือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดดึงดูดของฉะเชิงเทราหรือว่าเมืองแปดริ้วที่หลายคนอาจจะมองว่าจริงๆแล้วเมืองแปดริ้วมาเนี่ยจะต้องมาไหว้พระอย่างเดียวหรือว่ามองเป็นจังหวัดทางผ่านแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นเป็นเหมือนกับการเกณฑ์เอาของที่หลายๆคนมองข้ามเรื่องของคุณค่ามาทำให้เกิดมูลค่าไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าคนพูดถึงเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยจะนึกถึงหม้อถึงไหซะมากกว่า แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมัน โกอินเตอร์หมดแล้ว <laughs> พวกนี้ใช่ไหมฮะ
ผมนะครับมีอะไรอยากจะเรียนเชิญชวนบ้างครับผมนะครับ
ถ้ามีใครสนใจนะครับก็มาเที่ยวได้ครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะและหรือวันหยุดราชการเราเปิดให้เข้าได้นะครับ ส่วนวันธรรมดาเนี่ยก็จะออกเป็นกลุ่มเข้ามาครับผม
ครับผมนะครับแต่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์เลยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงยังไงบ้างเอ่ย
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นครับ
ครับผมเป็นเรื่องราวของความคิดและก็จินตนาการครับจนทำณปัจจุบันนะครับกลายเป็นสิ่งที่สามารถสร้างมูลค่าคงไม่ใช่แค่มูลค่าในเรื่องของตัวเงินอย่างเดียวครับเป็นมูลค่าในเรื่องของความคิดจินตนาการและก็สามารถต่อยอดได้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
จากเรื่องราวของดินครับเราปั้นดินแล้วเรียบร้อยที่นี่ยังมีอีกหนึ่งเสน่ห์ในการดึงดูดมาที่เมืองแปดริ้วนั่นคือการปั้นทรายไปดูกันครับ เสน่ห์ของเมืองแปดริ้วนะครับนอกจากเรื่องของศิลปะในการปั้นดินครับก็คือที่นี่ด้วยนะครับผมนั่นคือการปั้นทรายที่นี่คือปั้นทรายโลกนั่นเองนะครับที่นี่มีความน่าสนใจครับเพราะว่าประติมากรรมที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับเกิดด้วยฝีมือของมนุษย์และก็โดยส่วนมากเป็นฝีมือของคนไทยอย่างตรงนี้ก็เป็นวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับผมที่นี่อยู่ไม่ไกลนะครับผมถ้านับจากวัดโสธรหรือว่าวัดหลวงพ่อโสธรนะครับห่างมาแค่ประมาณแปดร้อยเมตรเองนะครับมีความน่าสนใจเขาแบ่งเป็นโซนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนแรกนะครับนี่คือโซนตัวกำเนิดโชคชะตาราศีครับโซนที่สองคือโซนวรรณคดีไทยโซนที่สามอันนี้น่าสนใจหน่อยเป็นโซน worldwide ครับที่เขารวมเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศและที่สำคัญที่โซนนี้เป็นการรวบรวมนะครับช่างไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรามีช่างทั้งจากไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์เยอรมันฝรั่งเศสนะครับเข้ามาระดมฝีมือร่วมกับช่างไทยครับกลายเป็นโซนที่สามแล้วก็โซนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเป็นโซนที่สี่ครับนี่คือประติมากรรมขนาดใหญ่เสมือนจริงนั่นเองนะครับแล้วก็ไฮไลท์หรือว่าทีเด็ดชิ้นล่าสุดของเขาก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมครับผมนะครับเขาใช้เวลาสร้างในการทำเนี่ยครับสามสัปดาห์ด้วยกันใช้ช่างทั้งหมดสิบสองคนด้วยกันสวยงามมากเลยทีเดียวครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเสน่ห์เมืองแปดริ้วหรือว่าจังหวัดฉะเชิงเทราครับยังมีอีกหลายแง่มุมให้เราได้มาสัมผัสกันนะครับนี่คือเรื่องราวของศิลปะวันนี้ที่มาให้ดูกันนั่นเองนะครับผมฝากปิดท้ายไว้ด้วยนะครับการดูศิลปะเป็นหลักสากลโดยทั่วไปนั่นคือให้ดูแต่ตาครับมืออย่าต้องอย่าจับอย่าแตะอย่าสัมผัสแล้วเขาบอกฝากไว้เลยนะครับเวลามาดูเป็นหมู่คณะเนี่ยครับหลายคนชอบขึ้นไปยืนเขาบอกว่ามันเกิดการเสียหายฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามีเรื่องเด็ดๆรอคุณอยู่ครับ
ช่วงเสน่ห์เมืองแปดริ้ว
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ฉะเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
ขอบคุณ เอฟ นะครับกับเรื่องราวของอาชีพครับผมนะครับมาถึงบรรยากาศสบายๆแบบนี้ครับผมแน่นอนอยู่แล้วอยู่ที่ตลาดตามสัญญาเลยครับตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าเสน่ห์เมืองแปดริ้ววันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งตลาดครับแล้วก็ต้องมีไกด์แนะนำด้วยนะครับสวัสดีครับท่านปลัดครับท่านปลัดชำนาญครับปลัดเทศบาลตำบลนครเนื่องเขตนั่นเองนะครับวันนี้ตลาดที่เรามาก็คือ
ตลาดโบราณนครเนื่องเขตคลองแห่งนี้เนี่ยนะฮะ รัชกาลรัชกาลที่ห้าทรงดำริให้ขุดขึ้นตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันสี่ร้อยสิบเก้า
ครับ
นับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปี
ครับ
นะฮะท่านพระราชทานชื่อคลองให้ว่าคลองนครเนื่องเขตซึ่งมีความหมายหมายถึงคลองที่มีเขตต่อเนื่องไปยังพระนครก็คือเมืองหลวงของเราเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ อ่า
นะครับ
จริงๆแล้วความโดดเด่นหรือว่าสินค้าที่นี่ที่ณปัจจุบันเริ่มดึงดูดมีทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งคนในพื้นที่เองคนกรุงเทพคนจังหวัดอื่นมามีอะไรบ้างครับเพราะตะกี้เดินดูก็เยอะแยะเลย
ที่นี่เนี่ยเรามีความโดดเด่นในเรื่องของสภาพภูมิประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยก็จะได้บรรยากาศของความร่มรื่นจากสายน้ำที่อยู่กึ่งกลางคลอง
อืม
นะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ก็มีฝีไม้ฝีมือในการปรุงอาหารนอกจากบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วได้ทานอาหารอร่อยอาหารสะอาด
เหมือนเป็นแบบวิถีคนไทยโบราณดั้งเดิม
ครับ ครับ
ครับผมนะครับ กิจกรรมที่นี่มานอกจากมาเดินช้อปปิ้งมาเลือกซื้อเลือกหาแล้วมากินของอร่อยแล้ว มีอะไรอีกบ้างครับ
เรามีความโดดเด่นเรื่องคลองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามคิดหากิจกรรมโดยใช้คลองเนี่ย
ครับ
เป็นเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
เรามีเรือแจว นะฮะเรือแจวเนี่ยก็ให้บริการนักท่องเที่ยวฟรีนะฮะ
อืม
สำหรับนั่งที่จะมาชมทัศนียภาพสองฝั่งคลองครับ
ครับ อืมครับผมนะครับงั้นเรางั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปร่วมกิจกรรมนอกจากมาเดินช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวต้องรบกวนท่านปลัดพานั่งเรือแจวเที่ยวด้วยดีกว่า
โอ้โหยินดีมากเลยครับยินดีมากเลย
<laughs> ไปครับ
ฮะ
So baby, whenever you're ready. When you're ready, come and get it.
ตอนนี้นะครับก็มานั่งในเรือแล้วเรียบร้อยถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมทีเด็ดที่เวลามาถึงที่นี่ควรจะต้องลองใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืมพอให้บริการฟรีด้วย
ฟรีฮะฟรีฮะ
ครับผมถามถามในแง่ของแนวคิดครับว่าว่าเราเริ่มต้นในการอนุรักษ์แล้วก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
เอ่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยนะฮะ กระทรวงพาณิชย์แล้วก็ ทางจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็เห็นว่าที่นี่มีความ โดดเด่นทางเรื่องของสถาปัตยกรรมบ้านเรือนที่เป็นบ้านแบบเก่าๆนะฮะเป็นห้องไม้เดิมๆ
ครับ
ก็รื้อฟื้นขึ้นมานะครับทำการค้าการขายขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา
ครับผม
ครับ นักท่องเที่ยวที่มาตลาดโบราณนครเนื่องเขตของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมากันเป็นลักษณะครอบครัว
ครับ
นะครับ ในวันหยุด เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย ก็จะมาพักผ่อนที่นี่
มีการวางแผนต่อยอดยังไงไหมครับ เพราะตอนนี้กำลังเริ่มมีนักท่องเที่ยวกำลังเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแล้ว
ครับ เราก็พยายามที่จะพัฒนาตลาดเนี่ย เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วเกิดความประทับใจแล้วมาซ้ำคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลูกค้าเดิมสักเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ มาแล้วประทับใจ
มาแล้วประทับใจแล้วมาซ้ำอีก
ครับผม
นะครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยครับแล้วก็มาสัมผัสวิถีชีวิต
ครับ
จริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นไทยแบบร่วมสมัยจริง ๆ นะครับ
ครับ
ได้เรียนรู้วิถีชีวิต การใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมโบราณ
ครับ
มากินอาหารสูตรโบราณ มาเรียนรู้ผักพื้นบ้านงั้นท่านปลัดเรียนเชิญปิดท้ายดีกว่าครับ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างความอบอุ่นในครอบครัวแล้วเราก็มาช่วยกันอุดหนุนคนฉะเชิงเทราด้วย
ครับอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับถ้า ท่านต้องการที่จะหาสถานที่ที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับโดยเฉพาะมากันเป็นครอบครัวนะครับ ที่นี่มีอาหารอร่อยนะฮะมีอาหารสะอาดนะครับแล้วก็มีวิถีความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ที่เป็น ลักษณะ ของบ้านเมืองแบบโบราณแล้วก็ที่สำคัญ โอกาสพิเศษที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับก็คือเทศกาลลอยกระทง
ครับ
ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบหก และก็ สิบเจ็ด
ครับ
พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
เสาร์อาทิตย์พอดีเลย
เสาร์อาทิตย์พอดีเลยครับเรามีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมากมายนะครับ
ครับ
ที่เป็นไฮไลท์ก็คือเราจะย้อมสีคลองเนี่ยนะฮะให้มีสีสันสวยงาม
อ๋อ
นะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะฮะท่านนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่ ต้องการที่พักผ่อนสักที่หนึ่ง
ครับผม
ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับขับรถ ยี่สิบ นาทีถึงแล้วฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเนี่ย ก็ สามารถที่จะ มีความสุขได้กับตลาดโบราณนครเนื่องเขตแห่งนี้นะครับขอบพระคุณมาก
ครับผมนะครับเรียกว่ามาเติมพลังนั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะช่วงลอยกระทงต้องบอกว่ามาได้ตลอดทั้งปี
ครับ มาได้ตลอดทั้งปีนะครับ
มีกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านบอกครับว่าก็คือแต่ละแต่ละช่วงฤดูกาลก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับเพราะว่าผักตามฤดูกาลขนมบางอย่างต้องทำตามผลไม้ตามฤดูกาลรับรองว่าเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณท่านปลัดครับขอบพระคุณครับ
ครับ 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 ขอบพระคุณมากครับ